สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้มาพ้อกันอีกนะครับผม
สวัสดีดูเถอะ
นะครับ ช่องสุนทร Channel นะครับ สุนทร แสงเพชรเนี่ยนะครับ
ลุงพุ่ม
เปลี่ยนดีบ่วะ ลุงภูมิ นะ
บาบา
ช่องลุงภูมิ Channel อ่ะ เฮ้ยใครลุงพ่นนี่บ่คือนะครับ มื้อนี้มาเฮ็ดงานปลูกมันเนี่ยนะครับผม นะครับ
ผมมาบอกม่วงเขากินเนาะ
ปลูกมัน เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเฮ็ดคลิปกินมะม่วงก่อน โอ้ อันนั้นเอามาหมดได้ดิ
ผักเทียง
เข้ามาที่ใกล้ๆกล้องหน่อยไหม โอ้ บัดนี้เฮา พักเที่ยง
เฮ็ดซอยเฮ็ดแซ่บๆด้วยอยู่
ฮะเฮ็ดแซ่บบ่
บ่เด้อ
พวกบักพริก พริกป่นสมมุติอันนี้ เดี๋ยวจะมาเฮ็ดบักพริกกิน เอ้ย พริกกินบักม่วงครับ นี่บักม่วงนี่เห็นบ่นี่
ม่วงที่บักพริกบ่เด้อ
เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับ นี่ อันนี้ครับ ของแท้เนาะ หลอด ของแท้ได้นี่เนาะ
แมงปลา ยี่ห้อหยัง
บ่บอกหรอก โฆษณาให้เขาอีก
แต่แซ่บไม่รู้ใช่เอาที่เขา
ก็จะได้เป็นได้ วันนี้มี เขาก็มีข้าวคั่วแล้วครับผม ไปลักข้าวคั่วเขามาเสยเลยว่ะ ฮะ ไปลักข้าวคั่วยายรวยเสยเลยว่ะ ฮะ เป็นหยัง บ่ โอ้ยเหี้ย โอ้ บาดมือว่ะ หอมแดงครับผมบัดนี้ หอมแดงใส่หลายแซ่บหลายเนาะ กาก็ไปขี่แล้วบักอันนี้ บ้านมันมีขี้บ่วะ แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บตรงปลาร้านี่นะ บ่ได้แซ่บตรงไหนเนาะ
บ่กะปิมันใส่นำเนาะ
โอ้โห แม่งเรื่องมากอีก ครับ เดี๋ยวเก็บบักม่วงกันนี่ นี่ครับ บักม่วงก็ต้องไปเอาไกล ไม่เฮ็ดงานปลูกมันก็
ขอเขายัง ขอเขายัง ลักของเขาบ่น่ะ
นี่แล้วเนาะ
ลักของเขาบ่น่ะ
บ่ได้ลักแล้ว ไปสิไปลัก พอแล้ว พอบักม่วงได้เด้อ เออ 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 อื้อหือ นี่ เวลามันจะ อย่าให้หน่วยบักม่วงเป็นพุ่ม เราต้องเด็ดออกเนาะ ให้เหลือหน่วยเดียว หน่วยเดียวเนาะ เนาะ หน่วยเดียว หน่วยเดียว นี่แหละ หม่องล้างแบบไม่ แม่ง ปูน้ำฮ้อนวะเฮ้ย อ้าว อ้าวเขี่ยละ
ออกส่ำนั้นละ
แค่นี้ยางออกหมดแล้วเนาะ
อืม
ปาดออกปาดพ่วงปาดดามันหลายยางออกกัน
แนวนอนต่ำๆเนี่ย
เป็นยังไง
ฮะ
ยัง
ข้าวคั่ว
ว่ามันหลับใส่หยัง สูตรได้นี่ น้ำพริกสูตรได้นี่
นะ สูตร15 15ตัวมันไม่สูตรใด
วันปุ๋ย
สีใส่หลายเว้ยเข้มเว้ย
เป็นปุ๋ย
สร้างมาหรอก
ไปใส่บ่แสบที่ไปกับบ่แสบไปก่อนแล้วเนาะ
แต่กล้องถ่ายไปก่อนเด้อ กินทีหลัง ระวังมีดนะ ระวังมือนะ เว้ยเป็นตะแสบเว้ย ออด น้ำลายไหลบ่ออด แต่กล้องน้ำลายไหลแล้ววะ
ผักบุ้งต้นนี้ต้นเดียวคือจะมีหลายพันแท้
มันอันนี้เขาตะเกินหยังวะตอกิ่งบ่
ต่อติดตาต่อยอดอม
ฮะ
แล้วมันมีหลายยังเกาะเคลื่อนยังเกาะ
มาทีละหลอด
ถ้ากินก็กินก่อนเดี๋ยว
ฮะ
ไม่อยากกินนี่เขาอยากอายเขาสิน้ำลายไหล้
โอ ยอย่าอายมากินน้ำกัน
เฮ้ยมีขาม่วงตัวนี้
มากล้องกล้องกล้องมาของมาใกล้ๆเนี่ย
เนี่ยต้นมันร้อนเนี่ยกินไหนได้นี่
ไปกินตอนลุน
โอ้จะบูจะของแสบ
กินเฮ็ดกินก่อนเฮ็ดงานครับ อ่ะ เรามาออกกล้องมา นี่มา ข้างนี้เหรอ ทางอ่ะ
โอ้เห็นที่เก่าละรอคือเก่า
สอนหมวกอะไรมั้ง
บ้าคนเฮ็ดงานไทยเห็นบ่
บ่
เฮ็ดงานก็ใส่หมวกกันเนาะ มาใส่ไก่สดๆนี่ให้ไก่รอดนี่นักส่วนกันไปเขามีไง
อืม
โอ้ย
เบิ่งครับเบิ่งครับ
พอแล้วเพชร
มาเนี่ย
เต็มแท้
เว้ยน้ำตาลมากเว้ย
ตายมันหน่อยพ่อ
ฮะ
ตายมันหน่อยเพิ่นตาย
กินป่ะ
พ่อ
นี่ก็ทีมงาน
รสชาติเป็นไงครับรสชาติ
อะ
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะกัน
เออ
มุ้ยไม่ได้อยากได้กินยังแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
เออ
เฮ้ย
พูดนะ หลอดมันก็บ่เปิดหน้าเปิดตาเลยป่ะ
รสชาติครับรสชาติเป็นไงรสชาติ
รสชาติแซ่บบ่
ครับพนะ พนะรสชาติไหม อธิบายเบิ่งไปไหน
จับดู
แซ่บอยู่
เสียบอยู่
โอ้ย
นี่เอาของ
หาย
สวยสวยข้ามยังไงสวยข้ามยังไง ตักสวยข้ามยังไง
เอาทำยังไงอีกอย่างบักม่วงมันเริ่มใหญ่แล้วเนาะมันก็เลยบ่ค่อยเปรี้ยวเนาะ
บ้าม้วนเปรี้ยว
อืม
สดสด หน้าตาอื้อหือสมหรือมันหยังนี่ สมหรือมันหยัง
สมแขว
สมแควอยากเตะตาคนเนาะ
สมแขวว่าเฒ่าบ่วะ
บ่แม่น
บ่แม่นนะ บักม่วงเขายังบ่ใหญ่กินหมดสวนแล้วมั้ง อื้อหือ บักกล้าไปใดวะ อื้อหือ ปานกินหอมแดงกู กินไปเถอะบ่ได้ว่าหยังดอก เดี๋ยวสิไปเฮ็ดงานแล้วครับผม ครับ เดี๋ยวสิปิดคลิปแล้วครับผม เดี๋ยวสิเฮ็ดงานต่อ เดี๋ยวงานมันสิบ่เสร็จนะครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามทางช่องสุนทรแสงเพชรนะครับผม เปลี่ยนเป็นลุงภูมิดีบ่วะ ลุงภูมิ Channel เนาะ
ลุงภูมิคู่แข่งคุณลุงพล
นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เดี๋ยวจะกินต่อนะครับผม ครับสุดท้าย ครับสุดท้าย